ชีวิตนี้...ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษ ตอนที่ 81 เรือนรับรองที่เมืองเฟิ่งอี้จัดเตรียมไว้ต้อนรับเฟิ่งชิงป่ายและครอบครัว ใหญ่โตและหรูหรา อาณาเขตกว้างใหญ่ ห้องหับภายในสะอาด แต่ละห้องมีเครื่องเรือนหรูหราจัดวางไว้ ดูแล้วสะดวกสบาย เหมาะกับฐานะของเฟิ่งชิงป่ายและหลิวอี้เชิง พวกเขาเห็นถึงความตั้งใจของเมืองเฟิ่งอี้ ฮ่องเต้แห่งเมืองเฟิ่งอี้ยังรู้กำหนดการมาถึงของพวกเขาตั้งแต่เนิ่น เมืองเฟิ่งอี้ตระหนักว่าพวกของเฟิ่งชิงป่ายเดินทางมาไกล หลังแขกเข้าพัก เฟิ่งหลินกำชับให้บ่าวรับใช้ดูแลแขกไม่ให้ขาดตกบกพร่อง จากนั้นเขาไม่ได้อยู่รบกวนแขกอีก ท่านพ่อ ท่านแม่ ท่านลุง พวกเราออกไปเที่ยวเล่นกัน ปาโต้ไม่ใส่ใจความตั้งใจของเมืองเฟิ่งอี้ เขามาถึงเรือนรับรองไม่นาน ก็ร่ำร้องอยากออกไปเล่น เรียวแรงไม่ถดถอย หลี่วิเชิงยิ้ม เจ้าไม่เหนื่อย แต่น้องสาวและน้องชายของเจ้าเหนื่อย คืนนี้พวกเราพักผ่อนก่อน แม่จะหาเวลาพาพวกเจ้าออกไปเที่ยวพรุ่งนี้ หงโต้ส่ายหน้าทันที ปาโต้ทันเวลายกมือขยับศีรษะกลมเล็กของเสี่ยวชีชี ให้ส่ายหน้าพร้อมกัน ท่านแม่พวกเขาไม่เหนื่อย นี่เป็นครั้งแรกเด็กๆมีโอกาสออกจากหนานหลิง มาต่างบ้านต่างเมือง พวกเขาอยากออกไปดูข้างนอกว่าแตกต่างจากหนานหลิงอย่างไร แล้วพวกเขาจะเหนื่อยง่ายๆ หลิวิเชิงยิ้ม ความจริงผู้ใหญ่ไม่เหนื่อย ต่อให้พวกเขาอยู่ในเรือนานเกือบ2 เดือน พวกเขาทำได้เพียงนั่งนั่งนอนนอน หลิวิเชิงชงชาสมุนไพรให้พวกเขาดื่ม เพื่อบำรุงร่างกายอ่อนเพลีย นางหยดน้ำนมของหงโต้ลงไปผสม ตอนนี้พวกเขามาถึงเมืองเฟิ่งอี้จึงดูสดชื่นและกระปรี้กระเปร่า เป่าเป้ยทำไมพวกเราไม่ออกไปเสาะหาภัตตาคารที่ดีที่สุด ทานอาหารที่นั่นสักมื้อ ข้าอยากลิ้มรสอาหารที่มีชื่อเสียงของพวกเขา เฉียนว่านจินว่า ถ้าอาหารที่นี่ไม่อร่อย เขาจะมาเปิดร้านและขยายสาขาของภัตตาคารว่านจินเพื่อหาเงิน นี่เป็นความปรารถนาอันสูงสุดของเฉียนว่านจิน เขาอยากขยายสาขาภัตตาคารว่านจินไปในทุกประเทศ เขาจะไม่ปล่อยโอกาส ได้ยินเฉียนว่านจินออกความเห็น สุดท้ายหลี่วี่เชิงและเด็ก3 คนหันมามองเฟิ่งชิงไปพร้อมกัน พวกเขากระพริบตาเป็นในอยากถามความเห็นของเขา เจตนาและสีหน้าไม่ต่างกันเลย เฟิงชิงป่ายไม่รู้ว่าควรหัวเราะหรือร้องไห้ดี มุมปากของเขายกยิ้ม ถ้าพวกเจ้าอยากไป พวกเราก็ไปด้วยกัน โอ้ ท่านพ่อดีที่สุด เวลานี้ปาโต้ไม่ลังเลที่จะประจบบิดา ขอให้เขาสมปรารถนาเท่านั้น เรื่องเก่าวางไว้ชั่วคราว ท่านพ่อดีที่สุด หงโต้รักท่านพ่อที่สุด หงโต้ตะโกน คล้อยตามพี่ชาย คำประจบของปาโต้จึงหมดความหมาย บิดาไม่หันมามองบุตรชายอย่างปาโต้สักนิด เขาเดินมาอุ้มหงโต้ และปล่อยแขนข้างหนึ่งให้เสี่ยวชีชีจับแขนเสื้อของเขาเอาไว้ เดินออกไปด้วยกัน ท่านแม่ท่านไม่ได้เลือก ปาโต้ถูกมือใหญ่ปิดปากไว้เสียก่อน ฉินว่านจินอุ้มเด็กชายขึ้นมา ปาโต้ฟังคำแนะนำของลุงก่อน หากเจ้าไม่มีคนหนุนหลัง ห้ามเจ้าคิดต่อกรกับพ่อของเจ้าเด็ดขาด มิเช่นนั้นเจ้าอาจตกหลุมพรางของเขาจนไม่อาจถอนตัว ดูอย่างลุงจินของเจ้าสิ ตอนป้าฉือและลุงรองของเจ้าไม่อยู่ ลุงจินไม่เคยยั่วโมโหพ่อของเจ้า ฉินว่านจินเกลี้ยกล่อมปาโต้ ท่านลุง ครั้งนี้ข้าจะฟังท่าน หลี่วี่เชิงได้ยินบทสนทนาระหว่างเฉียนว่านจินและบุตรชายของนาง นางตัดสินใจเดินเลี่ยงพวกเขาไปก่อน อยู่ห่างจากพวกเขาเอาไว้ เพราะนางไม่อาจทนฟังบทสนทนา หลี่วี่เชิงเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมปาโต้ถึงมีอุบายเต็มท้อง ความคิดของเขาบิดเบี้ยวไป เขาต้องเคยได้ยินประสบการณ์ไม่สู้ดี และความผิดพลาดของท่านลุงของเขามาไม่น้อย เชิงเชิง เฟิงชิงป่ายเดินนำหน้าไปก่อน เขาชะงักแล้วหันมาหาหลิวอี้เชิง แววตาเย็นชาเปลี่ยนมานุ่มนวล เอ ข้ามาแล้ว หลิวอี้เชิงยิ้มแล้วรีบเดินไปหาเฟิงชิงป่าย ฉวยแขนข้างที่เขาอุ้มบุตรสาวเอาไว้ สองข้างของเฟิงชิงป่ายมีคนจับจองแล้ว ปล่อยลุงจินและหลานที่เดินอยู่ข้างหลังหารือได้สะดวกขึ้น ท่านลุงจิน เร็วเข้า พวกเราจะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ปาโต้เร่ง ไม่อยากยอมรับความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ที่บิดาและมารดาไม่ค่อยสนใจเขา โอ้ทำไมล่ะ สีหน้าเหมือนกินแตงขมเข้าไป ทำไมเฉียนว่านจินจะไม่เห็นสีหน้าของปาโต้เมื่อครู่นี้ เด็กชายพยายามกลบเกลื่อน จึงเปลี่ยนน้ำเสียงมาหยอกเย้าปาโต้ ไม่ใช่ลุงจินบอกเจ้าก่อนหน้า ขอเพียงเจ้านับถือลุงเป็นพ่อบุญธรรม เจ้าจะต่อกรกับบิดาของเจ้าได้ ปาโต้เชิดคาง ต่อไปข้าปาโต้จะเป็นบุรุษแข็งแกร่งที่สุดในใต้หล้า ท่านพ่อของข้าไม่อาจเทียบได้ ท่านลุงจินเองก็ไม่อาจสู้ท่านพ่อของข้า ความปรารถนาดีของเฉียนว่านจินถูกเหยียบย่ำ ปาโต้เจ้าดีจริงๆสองประโยคประจบบิดาขณะเดียวกันเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเขาไม่เหลือ ปาโต้พวกเราจะหันมาพูดกันดีๆไม่ได้ เมืองหลวงของเฟิงอี้มีชื่อว่าเฟิงตู ถือว่าเป็นชื่อที่ดี มีดอกเฟิงหวงปลูกไว้ทุกมุม ต่อให้ผ่านช่วงฤดูเบ่งบานไปแล้ว ทว่าสีแดงของดอกเฟิงหวงยังเห็นได้ ดอกไม้งดงามอยู่ภายใต้โคมสีเหลืองอ่อน เทียบกับเมืองหลวงของนานหลิง เมืองเฟิงตูไม่ใหญ่ แต่บรรยากาศคลึกครื้นไม่ต่างกัน มีคนสัญจรไปมาไม่ขาด เฟิงตูมั่งคั่ง แต่พอออกจากเมืองหลวงไปนอกเมือง ยังมีคนยากจนอีกมาก ความเหลื่อมล้ำมากขึ้นทุกที ขณะเดินข้างถนน เฟิงชิงไปบอกเล่าต่อฮูหยิน ท่านเคยเดินทางมาเฟิงอี้ ท่านรู้ดี หลี่วิเชิงสงสัย ในตากลมโตเปล่งประกาย ชื่นชมสามีของนาง ไม่ต่างจากเด็กหญิงคนอื่น เฟิงชิงไปพอใจที่เห็นแววตาและสีหน้าของฮูหยินเช่นนี้ ข้าไม่เคยมาเฟิงอี้ แต่ข้าต้องเตรียมตัวก่อนมาที่นี่ ท่านหมายความว่าอย่างไร ข้าโง่หรือ หลี่วิเชิงไม่รู้จักเตรียมตัวก่อนมาที่นี่ รู้เขา รู้เรา เฟิงชิงไปหลุบตาลง เขานึกขัน เจ้าจะโง่ได้อย่างไร เจ้ามีค่า สีหน้าขุ่นเคืองของฮูหยินหายไป แววตาเผยยิ้มหวาน ทว่าเหตุการณ์ตกอยู่ในสายตาของฉินว่านจินและปาโต้ พ่อของเจ้าทำเช่นนี้ เจ้าดูแคลนเขาได้ ในฐานะบุรุษไม่ควรปากหวาน พูดจาลดเลี้ยว ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ นานลิงหวังสมควรมีท่าทางเช่นนี้ ทำลายภาพลักษณ์อันน่าเกรงขามของหนานหลิง ฉินว่านจินนินทา เวลาเดียวกัน ฉินว่านจินลอบจดจำคำพูดของเฟิงชิงปายไว้ กลับไปแล้วเขาจะนำไปพูดกับเสี่ยวโร่ของเขา แต่ท่านย่าบอกว่าท่านลุงจินปากหวานและลดเลี้ยว ปาโตเหยียบย่ำความภาคภูมิใจของเฉียนว่านจิน ปาโต ลุงบอกเจ้า พวกเราเป็นพวกเดียวกัน เจ้าอย่าทำร้ายจิตใจลุงทุกครั้งสิ นี่เรียกว่ากบฏ ท่านลุงจินกล่าวหาว่าข้าเป็นกบฏได้อย่างไร ข้าพูดความจริงต่างหาก ความจริงบางอย่างก็พูดไม่ได้ บทสนทนาของลุงจินและหลานชายปาโต้ลอยมาเข้าหูของเฟิงชิงปายและหลิวอี้เชิง นางปวดศีรษะหนึบ พลางคิดว่านางควรแยกเสี่ยวจินจากบุตรชายของนางดีหรือไม่ อายุของปาโต้กำลังเรียนรู้และจดจำ หากนางปล่อยปาโต้ไว้ บุตรชายของนางจะกลายเป็นคนปลิ้นปล้อนและเจ้าเล่ห์ คนที่มีสันดานบิดเบี้ยวต่อไปจะไม่มีอนาคตที่ดี แต่คนที่ได้รับการอบรม ต่อให้เขาต้องปลิ้นปล้อนและลดเลี้ยว เขาย่อมรู้สำนึกและเติบโตอย่างมีคุณค่า เสียงของเฟิ่งชิงไปลอยมา หลี่วิเชิงพลันฉุกคิดถึงเหตุผลว่าทำไมสามีของนาง อยากโยนบุตรชายไปให้ซูชิงเหลียนและเฉียนว่านจินอบรมสั่งสอน เพราะเฟิ่งชิงไปกังวลว่าเมื่อปาโต้เติบโตมา หากเขามีนิสัยซื่อตรงเกินไป และหลงเชื่อคนอื่นง่าย เขาจะทันคนและมีเหตุผลมากขึ้นได้อย่างไร หลี่วิเชิงคิดว่าสามีของนางกังวลเกินความจำเป็นแล้ว ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษ ตอนที่ 82 ที่นี่ภัตตาคารนี้แล้วกัน พวกเราเดินรอบแล้ว ภัตตาคารนี้ใหญ่ที่สุด พวกเขาเดินรอบตลาด เฉียนว่านจินก็รีบวิ่งมาชี้ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ร้องบอกเฟิ่งชิงปายและหลิวอี้เชิง ภัตตาคารใหญ่ที่สุดจะมีอาหารราคาแพงที่สุด หลิวอี้เชิงว่า ยิ่งแพงยิ่งดี เฟิ่งชิงปายไม่ได้ขาดแคลนเงินทอง ก่อนสองสามีภรรยาเดินเข้าไป เฉียนว่านจินอุ้มปาโต้เดินนำเข้าไปในภัตตาคารแห่งนั้นก่อน ปาโต้กระพริบตา เขากลอกตามามองสีหน้าของบิดา แล้วกระซิบข้างหูของท่านลุงจิน ท่านยั่วโมโหท่านพ่อของข้าอีกแล้ว ท่านป้าฉือไม่อยู่ที่นี่นะ ช่วยไม่ได้ ลุงเก็บอาการไม่อยู่ ต่อไปลุงจะพยายามควบคุมตนเอง เช่นนั้นท่านลุงจินต้องอดทนมากกว่านี้ ข้าไม่อาจคุ้มครองท่าน ข้าคิดว่าเจ้าเชื่อถือไม่ได้ต่างหาก ข้าน่าจะอุ้มหงโต้ไว้ดีกว่าอุ้มเจ้า ถ้าท่านกล้าอุ้มหงโต้ วันนี้ท่านจะออกมาเดินเล่นไม่ได้ เฉียนว่านจินเสียยิ้ม เขาอายุ30แล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวมาไม่น้อย วันนี้เขาจะต้องเอาคืนเฟิ่งชิงไป อีกฝ่ายกลั่นแกล้งเขามาตลอด ไม่ใช่10 ปีสิ ล้างแค้นอีก18 ปีข้างหน้าต่างหาก ตอนนั้นบุตรชายของเขาจะได้ครอบครองหงโต้ แต่งนางเข้าบ้านตระกูลเฉียน เมื่อถึงเวลานั้น เขาจะเผชิญหน้ากับเฟิ่งชิงปาย อยากดูว่าเขาจะร้องออกหรือไม่ ปล่อยให้เฉียนว่านจินอุ้มปาโต้เดินเข้าไปในภัตตาคารก่อน หลี่วิเชิงและเฟิ่งชิงปายไม่ได้เร่งรีบ พวกเขาเงยหน้ามองป้ายชื่อร้าน ภัตตาคารเฟิ่งตู หลังเข้ามาเฟิงชิงไปมองบรรยากาศภายในภัตตาคาร ภัตตาคารถูกตกแต่งอย่างหรูหรา เวลานี้ตรงกับเวลาทานอาหารเย็น ชั้นแรกของภัตตาคารมีคนหนาตา แขกเหรื่อในร้านล้วนแต่งกายหรูหราด้วยผ้าไหมชั้นดี พวกเขาไม่เห็นชาวบ้านทั่วไปปะปนเข้ามาที่นี่ นั่นแสดงว่าภัตตาคารคัดเลือกแขกเข้าร้านด้วยตนเอง เพราะมีแขกมาก เสี่ยวเอ้อหลายคนวิ่งวนไปตามโต๊ะต่างๆ พวกเขารับชื่ออาหารสลับกับนำอาหารมาที่โต๊ะ ขณะเดียวกัน มีแขกเดินเข้าและออกจากภัตตาคารไม่ขาด เพื่อไม่ให้เสี่ยวชีชีโดนเสี่ยวเอ้อเหยียบโดยไม่ตั้งใจ เฟิงชิงป่ายอุ้มเขาไว้ในแขนอีกข้าง เป่าเป้ย เร็วเข้า พวกเราขึ้นไปนั่งในห้องรับรอง เฉียนว่านจินเดินขึ้นบันได แล้วหันมาร้องบอก เขาเดินตามผู้ช่วยหลงจูขึ้นไปชั้นสอง มองจากไกลๆหลี่วี่เชิงเห็นผู้ช่วยหลงจูยิ้มแย้มต้อนรับขับสู้พวกเขา นางคิดว่าบางทีอาจเป็นเพราะเฉียนว่านจินสวมชุดผ้าไหมปักดิ้นทอง ผู้ช่วยหลงจูจึงให้เกียรติเฉียนว่านจิน แต่หลี่วี่เชิงและเฟิงชิงป่ายแต่งกายดูธรรมดา จึงไม่มีใครออกมาต้อนรับพวกเขา สวมชุดผ้าไหมปักดิ้นทองจะมีประโยชน์ในโอกาสนี้เอง เจ้าตรวจสอบการค้าในภัตตาคารแห่งนี้แล้ว ตอนพวกเขาเดินมาถึงหน้าระเบียงห้องชั้นบน หลี่วี่เชิงหยอกล้อเฉียนว่านจิน เฉียนว่านจินเลิกคิ้ว ไม่ต้องทำถึงขั้นตรวจสอบ ใช้ลางสังหรณ์ก็พอ หลี่วี่เชิงรู้สึกว่าเฉียนว่านจินไม่ค่อยชอบนัก ท่านพ่อ ลางสังหรณ์คืออะไร หงโตเอียงคอ ในตากลมโตฉายแววอยากรู้ ลางสังหรณ์เกี่ยวกับภัตตาคาร คนที่เข้ามาทานอาหารที่นี่ ถ้าไม่มีฐานะสูงส่ง จะต้องเป็นคนร่ำรวย หลงจู้และเสี่ยวเอ้อมีสายตาไว้มองคนเหล่านั้นเท่านั้น พวกเขาจะต้อนรับแขกที่มีเงิน ถ้าแขกไม่มีฐานะ พวกเขาจะเหยียดหยามและขับไล่ออกจากร้าน ไม่ว่าอย่างไร หลงจู้และเสี่ยวเอ้อจะต้องรู้จักมองคน หงโต้พยักหน้า สีหน้าของเด็กหญิงคล้ายไม่เข้าใจคำพูดของบิดานัก เช่นนั้น หลงจู้ที่มีตาของสุนัข เขาจะไม่รู้จักประเมินฐานะคน หลี่วี่เชิงจนคำพูด เฟิงชิงป่ายว่า ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของ เจ้าไม่อาจประเมินกำลังหรือฐานะของสิ่งนั้นได้ในแวบแรก ถ้าเจ้าอยากคาดเดา เจ้าจะต้องมีความรู้รอบตัว ท่านพ่อ ข้าขอคืนคำพูดเมื่อครู่นี้ ดีมาก มองสามีของนางสั่งสอนบุตรสาวอย่างใจเย็น ดวงหน้าสีชมพูตั้งใจฟังบิดาเต็มที่ หลี่วิเชิงพลันยิ้ม ตั้งแต่พวกเขาออกเดินทาง นางค่อยๆอบรมบุตรทั้งสองคนถึงสัจธรรมของมนุษย์ ซึ่งนางมีความเห็นเดียวกับเฟิ่งชิงไป การสอนของพวกเขามักตรงไปตรงมา ยืดหยุ่นและอิงหลักความจริงในใต้หล้า พวกเขาไม่ได้ยึดถือตามตำราโบราณพวกนั้น ยกมือลูบศีรษะเล็กของเสี่ยวชีชี หลี่วิเชิงว่า ชีชีจะต้องจำไว้ เจ้าต้องมีเหตุผลเหมือนพี่สาวของเจ้า ชีชีเบือนหน้ามาสบตาของหลี่วิเชิง ตากระพริบสองครั้ง ในตาดำกระจ่างเปล่งประกายคล้ายเขาตอบรับคำพูดของหลี่วิเชิง ท่านพ่อ ท่านแม่ไม่ต้องห่วง ชีชีจะต้องเป็นคนมีเหตุผล ชีชีพูดไม่ได้ หงโต้จึงตอบแทนเขา ศีรษะเล็กพยักหน้าเบาๆ ภายใต้สายตาของทั้งสามคน เสี่ยวชีชีพยักหน้า หลี่วิเชิงและเฟิงชิงปายชะงักพร้อมกัน ท่านพ่อ ท่านแม่ ชีชีพยักหน้า ชีชีพยักหน้า เยี่ยมไปเลย หงโต้ยังไม่รู้จักปกปิดความรู้สึกของตนเอง เวลาเศร้าหงโต้ร้องไห้ นางหัวเราะเวลาดีใจ หงโต้เห็นเสี่ยวชีชีพยักหน้ารับคำพูดของนาง นางดีใจมาก ริมฝีปากสีชมพูยื่นมา จุมพิตดวงหน้าเล็กของเสี่ยวชีชีทันที จุ๊บ ใบหน้าของเฟิ่งชิงไปหมองคล้ำ หลี่วิเชิงรีบฉวยเสี่ยวชีชีมาอุ้มไว้เอง นางไม่อยากให้เฟิ่งชิงไปโยนเสี่ยวชีชี รีบขึ้นไปเถอะ เฉียนว่านจินเดินขึ้นไปถึงชั้นสาม หลี่วิเชิงหวังเกลี้ยกล่อมเฟิ่งชิงไป เมื่อเห็นแววตาไม่สบอารมณ์ของเขา นางถือโอกาสเปลี่ยนเรื่อง สิ้นเสียงของหลี่วิเชิง เฟิ่งชิงป่าได้ยินเสียงโครมดังมาจากชั้นสาม ตามมาด้วยเสียงขอโทษของเฉียนว่านจิน โอ้ ขออภัย ข้าขออภัย ข้าอุ้มหลานชายเอาไว้เลยไม่ทันเห็นว่ามีคนเดินออกมา หลี่วิเชิงและเฟิงชิงไปสบตากันทันที พวกเขาเร่งฝีเท้าขึ้นบันได บริเวณทางเดินระเบียง หน้าห้องรับรองห้องหนึ่ง เฉียนว่านจินเผชิญหน้ากับบุรุษกลุ่มใหญ่ พวกเขาแต่งกายหรูหราดูภูมิฐาน บุรุษคนหนึ่งยืนล้ำหน้า เขาดูน่าเกรงขามมากที่สุด เฉียนว่านจินเดินชนบุรุษผู้นี้นั่นเอง สีหน้าของผู้ช่วยหลงจูเปลี่ยนไปตอนเขาเห็นเฉียนว่านจิน แขกผู้มาใหม่กล่าวขอโทษ ทว่าหลงจูรู้สึกหนาวยะเยือก เมื่อได้ยินบุรุษผู้นั้นหัวเราะหยันแขกผู้มาใหม่ ผู้ช่วยหลงจูถอยห่างออกมา ไม่ต้องขอโทษ บุรุษผู้นั้นบอก เชิดคางไปทางบันไดข้างหลังเฉียนว่านจิน จากตรงนี้เจ้ากลิ้งลงไปทางบันได ข้าจะถือว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เฉียนว่านจินลูบใบหน้าของตนเอง เจ้าว่าอะไรนะ ข้าบอกให้เจ้ากลิ้งลงไปด้วยตนเอง ไม่ได้ยินหรือ หูหนวก หลบไปให้พ้นทางของข้า อย่าชักช้า บุรุษอีกคนเสริมมา เขาไม่ได้ใจเย็นอีก ถือว่าวันนี้นายน้อยของข้าอารมณ์ดี จึงไม่อยากเอาเรื่องเจ้า ถ้าเจ้ายังขืนขวางทางพวกเรา นายน้อยอาจโมโห ผลที่ตามมาอาจไม่ใช่แค่ให้เจ้ากลิ้งลงไป เฉียนว่านจินมองบุรุษกลุ่มใหญ่ตรงหน้า แล้วหันไปมองห้องรับรองข้างหลังพวกเขา หวนนึกถึงตอนเขาเดินผ่านห้องรับรอง พวกเขาเปิดประตูออกมาโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ อย่างน้อยเหตุการณ์ครั้งนี้ บุรุษตรงหน้าเฉียนว่านจินมีส่วนผิดครึ่งหนึ่ง เฉียนว่านจินจึงไม่เห็นด้วยกับคำพูดของบุรุษผู้นั้น หรือเจ้ามาเดินแถวนี้เพื่อหวังเรียกค่าเสียหาย ข้าไม่ได้โง่ พวกเจ้าไม่อาจหลอกนายน้อยอย่างข้าได้ ฮะ ถือว่าข้าใจกว้างจะไม่ถือสาพวกเจ้า ขอตัวก่อน โบกมือคราหนึ่ง เฉียนว่านจินไม่อยากสนทนากับบุรุษเหล่านี้ เขาอุ้มปาโต้ไว้ ตั้งใจเดินผ่านบุรุษเหล่านั้นไป เตะมันลงไป บุรุษผู้นั้นได้ยินเฉียนว่านจินจึงไม่พอใจ เขาออกคำสั่ง ในตาขุ่นเคืองเฝ้ามองเฉียนว่านจินสะบัดแขนเสื้อ เอามือไพล่หลังตนเองไว้ เฉียนว่านจินได้ยินคำสั่งของบุรุษผู้นั้น เขาอยากหันกลับไปเตะก้านคออีกฝ่ายนัก มามีเรื่องกับบุรุษโง่งมเช่นนี้ ไม่ยากที่เฉียนว่านจินจะรับมือ ท่านลุงจิน ฝีมือเยี่ยงแมวสามขาของท่าน ทำให้ข้าอับอายนัก ปาโต้ร้องบอกด้วยน้ำเสียงตื่น เฉียนว่านจินไม่ทันยกเท้า มีบางคนตัดกำลังใจของเขาเสียก่อน เฉียนว่านจินนึกโมโหหลานชายขึ้นมา บุรุษที่ได้รับคำสั่งให้มาเตะเฉียนว่านจินลงบันได เขาก้าวออกมาข้างหน้า คิดลงมือ เฉียนว่านจินตกใจไม่แพ้กัน เขาร้อง เฟิ่งชิงปาย ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษ ตอนที่ 83 ทุกคนบนชั้นสามเห็นบุรุษคนหนึ่งยกเท้าขึ้นเตะเฉียนว่านจินต่อหน้าต่อตา ทว่าขาข้างนั้นกระแทกอะไรบางอย่าง ร่างพลันลอยละลิ้ว ร่างของบุรุษปลิวไปกระแทกกำแพงสุดทางเดิน ของระเบียงบนชั้นสาม กำแพงและชั้นวางของรับร่างของบุรุษเอาไว้จนเกิดเสียง ร่างหมดสภาพค่อยๆรูดลงมากองบนพื้น สถานการณ์พลิกผัน ทุกอย่างพลันสงบนิ่ง ตึก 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 ชั่วขณะนั้นเสียงฝีเท้าขึ้นมาทางบันไดดูไม่รีบร้อน เรียกสายตาของทุกคน เท้าเดินมาหาบุรุษกลุ่มนั้น ร่างสูงดูสง่างามปรากฏสู่สายตาของทุกคน บุรุษในชุดผ้าไหมสีม่วงสลับสีดำมองตรงมา แขนข้างหนึ่งอุ้มเด็กหญิงหน้าตาจิ้มลิ้มเอาไว้ บุรุษผมยาวสีดำขลับราวผ้าไหม เรียวคิ้วยาว ในตาดูเย็นชาราวท้องฟ้าตอนกลางคืน แสงจากในตาสาดประกายดูเย็นเยียบกว่าเดิม ราวต้นสนย้ายมาตั้งตระหง่าน รังสีอำมหิตแผ่ออกมาจากร่างของเขา ทำคนมากมายลอบสูดหายใจเข้า มีแต่บุรุษที่คุ้นเคยกับอำนาจมานานที่มีรังสีอำมหิตเช่นนี้ เจ้าใช้มือข้างไหนทำร้ายคน เจ้ากล้าทำร้ายนายน้อย เพื่อนของพวกเรา สมควรตาย แรงกดดันบีบให้บุรุษคนหนึ่งตะโกน เสียงบานประตูกระแทกก่อนหน้า เรียกความสนใจจากแขกที่นั่งทานข้าวอยู่ในห้องรับรอง พวกเขาเปิดประตูออกมาชมเรื่องสนุกด้วย กลุ่มบุรุษเดินออกมาจากห้องรับรองก็มีเรื่องกับแขกผู้มาใหม่ พวกเขานึกอับอาย ในเฟิ่งตู่พวกเขาเป็นฝ่ายเอาเปรียบผู้อื่น แต่วันนี้พวกเขาถูกคนทำร้ายต่อหน้าคนมากมาย ต่อไปพวกเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน คนที่ถูกเตะเมื่อครู่นี้ยังไม่ได้สติ เท้ามาหยุดอยู่ตรงหน้ากลุ่มบุรุษ เวลานี้บุรุษในชุดผ้าไหมสีม่วงเผชิญหน้ากับพวกเขา แววตาไร้ความรู้สึก บุรุษที่โพล่งออกมาบอกว่าคนสมควรตาย ลมหายใจสะดุด เหงื่อการผุดบนแผ่นหลังของตนเอง หุบปาก เวลานี้บุรุษคู่กรณีของเฉียนว่านจินตวาดสั่ง เขาหันมาเชิดหน้า ยิ้ม ขออภัย เรื่องเมื่อครู่นี้เข้าใจผิด ข้าอารมณ์ไม่ดีเลยใจร้อน คนของข้าคนหนึ่งบาดเจ็บแล้ว ถือว่าเรื่องนี้หายกัน บุรุษที่พวกเขาเรียกว่านายน้อยพูดเช่นนี้ บุรุษคนหนึ่งเผยสีหน้าไม่อยากเชื่อสายตา ตกตะลึงยิ่งกว่าตอนเพื่อนของพวกเขาถูกเตะ พวกเขาเป็นแขกของภัตตาคาร ในเมื่อข้าบอกว่าจะไม่เอาเรื่อง ก็ถือว่าเรื่องนี้หายกัน เข้าใจไหม อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขจะนำพาความร่ำรวยมาให้ ผู้ช่วยหลงจูที่นำแขกขึ้นมา เขาเผยยิ้ม กลบเกลื่อนสีหน้าได้ทว่าหัวใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม นายน้อยผู้นี้เป็นใคร ไม่มีใครในเมืองหลวงไม่รู้จักเขา บุรุษคือหลานชายคนโตของผู้สำเร็จราชการ กระทั่งฮ่องเต้ก็ต้องไว้หน้าเขาสองส่วน ทั่วทั้งเฟิงตู่ไม่มีใครกล้าลบหลู่นายน้อยและเพื่อนของเขา ตอนนี้นายน้อยยอมลงให้บุรุษแปลกหน้าไม่อยากเอาเรื่อง หัวใจของผู้ช่วยหลงจูวูบไหว เขาเหลือบมองแขกผู้มาใหม่ สองบุรุษหนึ่งสตรี คนหนึ่งสวมชุดผ้าไหมปักด้วยดิ้นทอง เหลือบมองในแวบแรกก็รู้ว่าเขาต้องมีฐานะ ส่วนบุรุษในชุดผ้าไหมสีม่วงสลับดำ เขายืนขวางทางลงบันได ข้างหลังบุรุษคือสตรีคนหนึ่ง นางไม่ได้พูดอะไร พวกเขายังพาเด็ก3 คนมาด้วย พวกเขามีบารมี พวกเขามีบารมีและดูน่าเกรงขามกว่าคนทั่วไป พวกเขาเป็นใคร ทำให้นายน้อยหลานชายของผู้สำเร็จราชการต้องเปลี่ยนความคิด โอ้ เมื่อครู่นี้เขาบอกว่าเขาอยากเตะนายน้อยอย่างข้า มาตอนนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด ทำไม เจ้าคิดปลีกตัวจากไปง่ายๆ ไม่คิดรับผิดชอบต่อคำพูดของตนเอง เมื่อครู่นี้เจ้าทำให้นายน้อยอย่างข้าหวาดกลัว เป็นความผิดของใคร ฉินว่านจินพลันรู้สึกตัว เขาแย้งทันที เรื่องเกิดขึ้นรวดเร็ว เขาหวาดกลัวแทบแย่ ฝ่ายตรงข้ามบอกอยากเตะเขา คนที่ยกเท้าหมายเตะเขาถูกเตะกระเด็นไปนอนอยู่ตรงนั้น บุรุษปากเปราะเปลี่ยนมารอมชอม เฉียนว่านจินไม่ทันโต้ตอบฝ่ายตรงข้าม โชคดีเฟิงชิงป่ายเข้ามาช่วยเขาทันเวลา มิเช่นนั้นเขาและปาโตจะต้องกลิ้งลงไปข้างล่างแล้ว คิดได้เช่นนี้หัวใจกระตุกด้วยโทสะ เขาเฉียนว่านจินเดินทางไกลมาถึงเฟิงตูไม่ได้มาที่นี่เพื่อถูกรังแก เฉียนว่านจินเดินมาหาเฟิงชิงปาย พวกเขารังแกข้า ท่านลุงจินยังไม่ลืมหยิกก้นของปาโต้ ท่านพ่อ พวกเขารังแกคน ทำข้าตกใจแทบแย่ ปาโต้ช่วยร้องอีกคน รอยยิ้มของหลานชายผู้สำเร็จราชการเฝื่อนลง เขาเหลือบมองเฉียนว่านจินและปาโต้ แววตาของเขาเย็นชา พวกเจ้าสองคนต้องตกใจ ข้าขอโทษ และคนของข้าก็ได้รับบาดเจ็บ ถ้าจะนับว่าใครเสียหาย ฝ่ายของข้าหนักกว่าเจ้า หากพวกเจ้าสองคนยังไม่ยอมความ ยังมีคนมากมายเฝ้ามองอยู่ เช่นนั้นพวกเจ้าควรไปจากที่นี่ ยอมรามือน้องสาวของเจ้าสิ เฉียนว่านจินเสยะยิ้ม ก็แค่อันธพาลข้างถนน หรือเขาคิดว่าตนเองเป็นบุตรหลานของคนใหญ่คนโต เฉียนว่านจินเคยกลัวเมื่อไหร่กัน ต่อให้พวกเขาสูงส่งก็ไม่คู่ควรมามีเรื่องกับนายน้อยอย่างเขา บุรุษผู้นี้กล้าวางอำนาจก็เพราะพวกเขามีคนหนุนหลัง แต่คนหนุนหลังของนายน้อยแข็งแกร่งยิ่งกว่า เฟิ่งชิงไป เฉียนว่านจินพูดได้แค่นั้น ลงไป ริมฝีปากบางขยับ ในตาเรียวกรอกไปทางบันได สีหน้าดูราบเรียบ ทว่าน้ำเสียงไม่ได้หยอกล้อสักนิด ความเย็นชาพลอยทำให้คนที่พบเห็นหวาดหวั่น ฉินว่านจินในตาประกาย เฟิงชิงปายสมควรเป็นพี่น้องของเขา เข้าข้างเขา ผู้ถูกเรียกว่านายน้อยในตาหดลง เจ้าพูดอะไร ฝ่ามือใหญ่ยกมือปิดดวงหน้าเล็กของหงโต้ไว้ ไม่อยากให้นางเห็นเหตุการณ์ตรงหน้า ขณะเดียวกันเขาเดินนำหลิววี่เชิงไปยังห้องรับรองที่ว่างอยู่ เตะลงไป สามคำดังมา รอบกายคล้ายไม่มีอะไร ทว่าเสียงเตะตัดอากาศ คล้ายกระแทกเข้ากลางใจของใครหลายคน สิ้นเสียงของเฟิ่งชิงปาย เสียงโครมครามดังตรงหน้าระเบียงห้อง ตึงตัง ตึงตัง สลับกับเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ดังเข้าไปในหูของทุกคนที่เข้ามาทานอาหารในภัตตาคาร ประโยคเตะลงไปจากปากหลานชายของผู้สำเร็จราชการ ไม่ได้ทรงอำนาจเท่าคำสั่งของเฟิ่งชิงปาย แขกเหรื่อเห็นด้วยตาของตนเอง นายน้อยที่ชอบวางก้ามอยู่ในเมืองเฟิ่งตูมานานกว่า10 ปี ไม่มีใครกล้ายั่วยุเขา เขาถูกบุรุษในชุดดำเตะลงมาจากหน้าบันไดชั้น3เสียงร่างกระแทกตกลงมาทางบันไดนับครั้งไม่ถ้วน ร่างกลิ้งลงไป ค่อยๆหายไปจากสายตาของแขกเหรื่อบนชั้น3เพื่อนของนายน้อยวิ่งตามลงไป ผู้ช่วยหลงจูหวาดหวั่นแทบฉี่ราดตรงนั้น หลังจากคืนนี้ เขาไม่แน่ใจว่าภัตตาคารของเขาจะยังสามารถเปิดทำการค้าต่อไปได้หรือไม่ หลานชายของผู้สำเร็จราชการถูกคนทำร้ายตอนมาทานข้าวในภัตตาคารของเขา เขายังแก้ไขสถานการณ์ได้อีกหรือ เกรงว่าเจ้าหน้าที่ทางการจะมารื้อถอนภัตตาคารของเขาตอนกลางดึก